นี่เราอยู่หน้าวัดช้างให้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในครับเราจอดแวะซื้อน้ำกินก่อนครับ นี่เป็นวัดช้างให้ครับ แวะซื้อน้ำกินก่อนนะครับ ร้านน้ำชา ซื้อชากันครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตรงสำหรับเช่าพระเครื่องแล้วนะ ที่เช่าพระเครื่องนี่ครับ ใครจะเช่าพระเช่าอะไรมาเช่าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้ว เราก็เลยไปเป็นโอม น้ำนี่นะครับ น้ำน้ำ นี่ไง ไม่อนุญาตให้สร้างและปลุกเสกพระเครื่องในวัดช้างให้ อาคารเช่าบูชาพระเครื่องหลวงพ่อทวดอาจารย์ทิมวัดช้างให้ ที่สำหรับเช่าพระเครื่องครับ นี่ครับ นี่เป็นที่เขาไปเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดครับ ที่เป็นโบสถ์ โบสถ์ที่ยังไม่สร้างครับรถไฟรถไฟรถไฟมาพอดี รถไฟผ่านหน้าวัดเลยนะครับ ใครจะมาเที่ยวก็มารถไฟได้ครับรถไฟผ่านหน้าวัดเลย นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดด้วยกันเลยนะครับ สวยงามมาก
มาไหว้นะอย่าพา
จุดนี้ จุดนี้
เทียนมีขา
เราเราเทียนตรงนี้ ธูป
เอาเดี๋ยวโดนมือแม่
ดอกใหญ่มากเลย ธูปดอกใหญ่มากเลย
ระวังนะน้ำตาเทียน ขนมนะ นี่นี่ ไอ้ทองอยู่ตรงนี้ค่ะให้ไปถือ
เขามาช่วยปิดนะผมไม่ช่วย
จุดได้เลย
ดับแล้ว ดับแล้ว แล้วเข้าไปกราบข้างในเลยนะ มาเลยละ มีเสียงเสียง เสียงเสียงซีนะ เข้าตอนนี้ เข้าตอนนี้เลยนะครับ นี่เราทองคำแผ่นไปติดเลยนะ เป็นทองคำเปลวนะ ติดตรงไหน ติดตรงไหนขาดแล้วนะ ไม่เคยติดเท่าไหร่ นี่ปวดตรงข้อมือมันติดตรงข้อมือ ติดลงไป ติดข้างใน ต่อไปเรามาเสี่ยงเซียมซีกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเซียมซีครับได้หมายเลขสิบสี่ครับนี่ ได้หมายเลขสิบสี่ ต้องเตะเตะ ไปน้องไว้
สิบสี่ช่องไหน
เลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่เรามาดูกันนะหมายเลขสิบสี่คืออะไรครับ หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบสี่ เอ้า หมายเลขสิบสี่หมด อ๋อนี่นี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เอาเหมือนกันเลยเดี๋ยวอ่าน
ถ่ายไว้เดี๋ยวจะดู
ใบ ใบที่สิบสี่ หมายทายไม่ผิดจะทำกิจการใดไม่ประสงค์เปรียบเหมือนกับป่าร้างต้องถางพง จะลง จะลงก็เหนื่อย เมื่ออ่อนใจ ต้องนานหน่อยคงสำเร็จ เสร็จสำนึก เร่งตึกตองตามแจ้งแถลงไข อย่าร้อนรนวุ่นจิตคิดล่ำไปล่ำไร เถอะคงได้ พระวงอย่าสงกา ถ้าถามลาภ ว่าได้ในเร็ววันเหตุคู่นั้น ตามคำทำนายว่ายังมิได้ชมสม ดังจินตนา คู่ไม่มี อดวิญญา ไว้ก่อนอย่าร้อนรน ถ้าถามญาติที่สนิทมิตรสหายที่คาดคลายไม่แจ้งทุกแห่งหนขอทายว่าคงพบประสบตนจบทุกนี้ข้อ จบสุ จบสุทนข้อก็ดีเท่านี้เอ่ย โชคของท่านดีปานกลาง อืมเหลือคู่ไม่มี หมด เดี๋ยว ใบเซียมซีเลขที่สิบสี่อะไรได้ ไปเลยแคปหน้าจอ โอ้ดีที่อันนั้นมันหมดแล้ว เหลือแต่ใบหน้าปก อืม มีช้าง มีหลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนช้าง ติดประตู สวยงามมาก และต่อไปเราก็เดี๋ยวไปไหว้พระข้างนอกครับมี ที่ไหว้ข้างนอกแล้วก็เราจะไปหาเจ้าอาวาสลองถามว่าท่านว่างพอจะเจิมรถให้ได้ไหมถ้าท่านเจิมได้ก็จะรถไปเจิมแต่ถ้าเจิมไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปเราไปดูกันต่อเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน ข้างนอกก็มี ช้างให้ วัดช้างให้ ราชบุรณาราม ร้อน โอ้นี่น่าจะเป็นสถูป
เรื่องน้ำตก แม่หนาวจ้ะ
อันนี้น่าจะเป็นสถูปอัฐิหลวงปู่ทวดหรือเปล่า ช้างด้วยนะมีช้างด้วยนะ ช้างเผือก ช้างเผือกสองตัว สามตัวกับลูก
ตรงนี้ก็เป็นที่เขา จุดประทัดที่สำหรับ
แดงนี่เป็นประทัดนะครับที่เขาเศษประทัดที่เขา จุดแก้บนกันแบบนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพิฆเนศนั่งอยู่ข้างบน นี่น่าจะเป็นสถูป
แลบลิ้นหน่อยแลบลิ้นหน่อย
อัฐิหลวงปู่ทวดหรือเปล่าไม่รู้นะ
แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อยเร็วแลบลิ้นหน่อยนั่ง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 เออเอาเนาะ แลบลิ้นหน่อยเร็วแลบลิ้นหน่อย ดูรถนี่ดูรถทำอะไรนี่บอสดูรถทำอะไรลูก
เดี๋ยวเราลองไปกุฏิเจ้าวาดนะครับ
แลบลิ้นหน่อย แลบลิ้นหน่อย
เดี๋ยวไปหาเจ้าวาดให้ท่านเจิมรถให้
น้อง
ไม่รู้ว่าท่านจะว่างไหม
น้องดูรถไฟมาแล้วเดี๋ยวลูก ลูกนี่ตรงนี้ตรงนี้
หลายคนคงได้ยินประวัติหลวงปู่ทวดแล้วนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เขาบอกว่าถ้าใครมีหลวงปู่ทวดติดรถติดลาไว้ติดตัวไว้นี่จะไม่ตายโหงนะครับ เขาเล่ามา แล้วหลวงปู่ทวดนี่ประวัติท่านก็ไปหาดูได้นะครับในในหนังสือพิมพ์หรือในอินเทอร์เน็ตใน ยูทูบ ก็มีครับเขาทำเป็นหนังเป็นนั่นเยอะแยะ นี่ โบสถ์ที่สร้างปีสองสี่เก้าเก้านะครับ โบสถ์ข้างหน้าเนี่ย โอ้นานเหมือนกันนะพศสองสี่เก้าเก้า มันกำลังสร้างใหม่ เดี๋ยวเราไปกุฏิเจ้าวาดเลยนะ นี่เป็นกุฏิเจ้าวาดนะครับ เนี่ย ตามมาเลยครับไปที่กุฏิเจ้าวาดนะ บอกเจ้าวัดเขาว่าไง ตามมาเลยครับ ไม่รู้ว่าท่านว่าง ขอไหว้พระหน่อย อาจารย์ครับว่าจะนิมนต์ไปเจิมรถให้ครับ
อ๋อมันได้ตรงนี้
นะครับ
เจอตรงนี้วันวันดอย
อ๋อ ต้องว่า
ใต้เขาถือกันขึ้นจันดอยจัน
อ๋อ ถ้าเป็นวันอื่นได้ใช่ไหมครับ
วันได้
ยกเว้นวันจันทร์วันเดียว ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับไม่ได้นะครับ
ว่าจะไม่พูดรถ
เดี๋ยววันอื่นเราค่อยมากับลาพระครับ
นั่นไม่ไหน
เราคงต้องจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ครับ YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ครับค่อย ตะเวนทำบุญได้หรือว่าเราไป ที่บ้านเด็กเมตตากันต่อนะครับขอบคุณครับ อุ้ยปลาสวยเลย